สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียดนิยายเว็บจีนเรื่องหนึ่ง ชื่อว่า ตัวประกอบหญิงเลเวลเต็ม กลายเป็นดาวเด่นในรายการวาไรตี้ชนบท หรือชื่อจีนคือมันจีหนือไพ่ใจเทียนเหวียนจงอี้เป้าหงครับผม เรื่องนี้มาจากเว็บบันเฉียเบ้าเฉีย ก็จะเป็นแนวที่หลายคนชอบกัน มีทั้งข้ามเวลาวงการบันเทิง แล้วก็ทะลุมิติเข้าไปในหนังสือด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญเลยคือเป็นแนวที่เรียกว่าส่วงเหวินหรือซวงเหวินนะคะ
อ๋อ แนวสะใจอ่านแล้วฟินอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คืออ่านแล้วต้องรู้สึกว่าเออตัวเอกนี่เก่งแก้ปัญหาได้หมด วันนี้เราก็จะมาดูกันค่ะว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงไหน ตัวละครหลักเป็นใคร พล็อตมันน่าสนใจยังไงบ้าง
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะเรื่องกันเลย ตัวละครหลักนี่คือลั่วชิวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลั่วชิว
เธอเป็นผู้เชี่ยวชาญการทะลุมิติระดับสูงสุดเลย คือไปมาหลายโลกมาก
ค่ะ แล้วพอกลับมาโลกเดิมของตัวเองหลังความตายเนี่ย ก็เพิ่งมารู้ว่าเออโลกนี้มันเป็นแค่นิยายเรื่องหนึ่งเท่านั้นเอง
อ้าวซวยเลย แล้วในนิยายเนี่ยบทบาทเธอก็ไม่ได้ดีด้วยสิครับ
ไม่ดีเลยค่ะ คือตามเนื้อเรื่องเดิมเนี่ย เธอเป็นแค่ตัวประกอบที่แบบน่ารำคาญนิดๆ
อืม ครับครับ
คอยตามตื้อพระเอกจนคนอ่านหรือคนในเรื่องเนี่ยเกลียดกันทั้งโซเชียลเลย และจุดจบก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ
น่าเศร้าเลย แต่การที่เธอรู้ตัวตั้งแต่ต้นนี่แหละ คือจุดเปลี่ยนสำคัญหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือพอรู้ตัวปุ๊บ การกลับมาครั้งนี้เธอก็ได้ไปเข้าร่วมรายการวาไรตี้ถ่ายทอดสด
อ๋อ รายการแนวใช้ชีวิตในชนบทย้อนยุคอะไรแบบนั้น
ค่ะ ซึ่งกลายเป็นเวทีให้เธอได้โชว์เทพเลย เพราะเธอสะสม skill มาเยอะมากจากการทะลุมิติ
ใช่เลย ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันเริ่มเข้าสู่ความเป็นส่วงหวนแบบชัดๆเลย
ชัดมากค่ะ คือภาพมันตัดกันเลย ในขณะที่ผู้ร่วมรายการคนอื่นแบบว่าจุดไฟยังไม่ได้เลย หุงข้าวยังลำบาก หาอาหารก็ไม่เจอ
ต้องกินข้าวเปล่ากับน้ำเย็นกันไป
ค่ะ แต่ลั่วชิวกลับตรงข้ามเลยผาฟืนคล่องแคล่ว ปีนเขาหาผักป่า ลงน้ำจับปลา ทำอาหารจากวัตถุดิบง่ายๆ แต่ออกมาน่ากินสุดๆ
เหมือนเอาตัวละครเลเวลเต็มไปใส่ในด่านฝึกหัดเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ตอนแรก ๆ ผู้ชมทางบ้านก็อาจจะยัง เอ๊ะ ใครๆ ก็ทำได้หรือเปล่า แต่พอรายการมันดำเนินไปเรื่อยๆ และมีกติกาว่าทุกคนต้องพึ่งพาตัวเองนะ ต้องหาเงินแลกของใช้ สร้างที่อยู่เองเนี่ย ความต่างมันยิ่งชัดเจนขึ้น
ครับ คนอื่นนี้แทบจะไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะ แต่ลั่วชิวคือ โอ้โห ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เก่ามาตกแต่งผนัง ทำงานไม้ได้ ต่อวิทยุฟังเอง สร้างเฟอร์นิเจอร์ใช้เอง
ถึงขั้นสร้างกระท่อมย้อนยุคได้เองเลย อันนี้คือแบบสุดยอดไปเลย
นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของซงเหวินเลย คือการที่เราได้เห็นตัวละครใช้ความสามารถที่แบบเหนือมากๆ แก้ปัญหาอย่างรวดเร็วน่าทึ่ง มันให้ความรู้สึกสะใจคนอ่านนะ
จริงครับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับความอึดอัดหรือข้อจำกัดที่ตัวละครอื่นเจออยู่
ค่ะ แล้วทักษะของเธอไม่ใช่แค่เอาตัวรอดพื้นฐานด้วยนะ คือมีทั้งงานช่างฝีมือ ทำเตา ทำอาหาร ทำฟาร์ม แถมยังมีหัวการค้าอีก ไปขายของตลาดนัดได้อีก
ครบเครื่องจริง ๆ ครับ แล้วผลที่ตามมาคือ ผู้ร่วมรายการคนอื่นๆ ก็กลายเป็นแฟนคลับเธอไปเลย
ใช่ค่ะ จากที่อาจจะมีหมั่นไส้บ้าง กลายเป็นต้องมาพึ่งพาลั่วชิวกันหมด
ทำให้ชีวิตในรายการของทุกคนดีขึ้น บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเลยกลายเป็นภาพชีวิตชนบทที่ดูสวยงาม อบอุ่น
มีเดินเล่นในป่า เล่นชิงช้า เล่นลูกแก้ว ตกดึกก็นั่งล้อมวงดูดาว เล่าเรื่องวัยเด็กกัน บรรยากาศดีมาก
คนดูทางบ้านนี่คงอิจฉาน่าดู อยากเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเลย
จริงค่ะ มันเหมือนไปสะท้อนความรู้สึกโหยหาชีวิตเรียบง่ายของคนยุคนี้เหมือนกันนะ แต่ก็ยังอยากเห็นความสามารถพิเศษเข้ามาเติมเต็ม ไม่ใช่เรียบง่ายแบบน่าเบื่อ
ครับ นอกเหนือจากเรื่องของลั่วชิวแล้วเนี่ย มันมีอีกเส้นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือตัวละครเย่จืออี้
อ๋อ เย่จืออี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนนี้ก็น่าสนใจ
เขาไม่ได้ทะลุมิติมาครั้งเดียวเหมือนลั่วชิว แต่ติดอยู่ในการเกิดใหม่ซ้ำๆ
ใช่ค่ะ เกิดใหม่ในเรื่องเดิมเนี่ยถึง 9 ครั้ง
โห9ครั้งเลยเหรอครับ แล้วทุกครั้งก็คือรับบทเดิม
บทเดิมเป๊ะๆเลยค่ะ คือต้องรับบทเป็นตัวร้ายคอยขัดขวางพระเอกตามพล็อตเดิมเป๊ะ
แล้วจุดจบก็คือต้องแพ้เพื่อให้พระเอกเด่นขึ้นไป
ๆ ใช่ค่ะ เป็นเหมือนบันไดให้พระเอกเหยียบขึ้นไปสู่ความสำเร็จ ลองนึกสภาพจิตใจดูสิคะ ต้องเล่นบทเดิมซ้ำๆ รู้ตอนจบอยู่แล้วว่าต้องแพ้ มันน่าจะทรมานมาก
มันเหมือนเป็นวงจรโชคชะตาที่หนีไม่พ้นเลยนะครับ
ค่ะ เหมือนตั้งคำถามเรื่องพรหมลิขิตหรือว่าจริง ๆ แล้วเรามีเจตจำนงเสรีแค่ไหนในโลกที่เหมือนทุกอย่างถูกเขียนบทไว้แล้ว
แต่พอการกลับมาครั้งนี้ของลั่วชิว ผู้ซึ่งเป็นแค่ตัวประกอบในสายตาของพล็อตเดิมเนี่ย กลับเข้ามาทำให้เส้นเรื่องของเย่จืออี้เริ่มเปลี่ยนไป
นั่นสิคะ มันเหมือนกับว่าลั่วชิวเป็นตัวแปรที่ไม่ได้อยู่ในสมการเดิม เข้ามาแล้วทำให้ทุกอย่างมันเบี่ยงเบนไป
เหมือนเธอเข้ามาช่วยให้เขาหลุดพ้นจากวังวนนั้นได้
ใช่ค่ะ ตรงนี้มันสร้างทั้งความหวังแล้วก็คำถามขึ้นมาพร้อม ๆ กันเลย คือการที่ตัวละครนอกสายตาอย่างลั่วชิวเนี่ย สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมที่ดูเหมือนจะถูกล็อกไว้ได้
มันอาจจะสื่อว่าแม้แต่ในโลกที่ดูเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วเนี่ย การกระทำของคนเล็กๆ หรือตัวละครที่ถูกมองข้าม ก็อาจจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้
ค่ะ เป็นการท้าทายแนวคิดเรื่องโชคชะตาไปเลย
ขอเสริมข้อมูลนิดนึงนะครับ นิยายเรื่องนี้เขียนโดยคุณหือเจียน W หรือยูฟี่เซียน W นะครับ ตอนนี้จบแล้วมีทั้งหมด 157 ตอน อัปเดตล่าสุดก็ 10 มิถุนายน 2023 ครับผม
ค่ะ ก็จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้นะคะ มันก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะ ว่าทำไมพล็อตเรื่องที่ตัวละครที่ควรจะเป็นแค่ตัวประกอบเนี่ยพอกลับกลายมาเป็นศูนย์กลาง แล้วเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทั้งหมดได้มันถึงมีเสน่ห์ดึงดูดใจคนอ่านได้มากขนาดนี้
นั่นสิครับ มันสะท้อนความต้องการอะไรของผู้ติดตามกันแน่ ที่ได้เห็นตัวละครเก่งๆ รอบด้านเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังหรือถูกกำหนดไว้แล้ว
อาจจะเป็นความรู้สึกอยากเอาชนะข้อจำกัด หรืออยากเห็นว่าคนธรรมดา จริงๆโลชิวก็ไม่ธรรมดาหรอกนะ แต่หมายถึงคนที่ถูกมองข้ามเนี่ยก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้
หรืออาจจะเป็นความสะใจลึกๆ ที่ได้เห็นระบบหรือโชคชะตาที่มันดูแข็งแกร่งมากๆ ถูกท้าทาย แล้วก็ถูกเปลี่ยนไปได้ โดยคนที่ไม่น่าจะทำได้นะครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่น่าเก็บไปคิดต่อได้นะคะว่าเสน่ห์ของเรื่องราวแนวนี้ มันทำงานกับความรู้สึกของพวกเรายังไง